สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการอัปเดตไดรเวอร์ของเรานะครับ ตอนนี้ผมใช้ Windows สิบ นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราคลิกขวาที่ This พี ซี ของเรานะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Manage นะครับจะสังเกตว่าตอนนี้มันขึ้นหน้านี้มานะครับให้เราเลือก Device Manager นะครับ เมนูฝั่งซ้ายนี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไดรเวอร์ต่างๆของเรานะครับ จะเป็นเสียง เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็น network เป็นจอภาพพวกนี้นะครับ วิธีที่เราจะอัปเดตนะครับของเรา เช่น เราลองอัปเดตคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เมาส์ ให้เราคลิกขวาตรงเมาส์ของเราครับ คลิกขวาเลยนะแล้วก็จะเห็นคำว่าอัปเดตไดรเวอร์นะครับเราก็ลองกดอัปเดตดูนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Search Automatic for Driver นะครับ Windows ของเราก็จะจัดการหา driver ที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อติดตั้งให้เรา ตอนนี้มันบอกว่า the best the best driver แล้วนะครับ ติดตั้งแล้วนะครับ คือตอนนี้ตัวที่ดีที่สุดคือติดตั้งให้เราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวไหนที่มันเป็นเครื่องหมายตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ลองอัปเดต driver ดูนะครับ เพื่อที่มันจะสามารถใช้งานได้นะครับอย่างเสียงผมเนี่ยอัปเดตดูนะครับอ่ามันก็จะหาตัวที่ดีที่สุดให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุผลที่เราต้องอัปเดตไดรเวอร์เนี่ยก็เพื่อให้อุปกรณ์นั้นๆนะมันเสถียรมากขึ้นนะครับ การแลนอย่างนี้นะเราก็อัปเดตไดรเวอร์ดูนะครับจะอัปเดตให้เรา ดังนั้นเราก็หมั่นอัปเดตไดรเวอร์นะครับ กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราคลิกขวาแล้วก็อัปเดตไดรเวอร์ปกตินี่แหละครับ search ไปอันนี้มันจะมีบรรทัดนี้มาคือลอง search driver ผ่าน Windows Update ดูนะครับ เราก็ลองกดดูก็ได้นะมันจะขึ้นหน้าอัปเดต Windows มานะครับ ให้เรากด Check for Update ดูนะครับว่ามันจะมีไดรเวอร์ของเราให้อัปเดตหรือเปล่านะครับถ้ากดดูไปเนี่ยแล้วมันไม่มีอัปเดตอะไรเนี่ยแสดงว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรให้เราอัปเดตแล้วนะคือไดรเวอร์ของเราก็เป็นรุ่นล่าสุดหมดแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าคอมของเพื่อนๆตัวไหนที่มันขึ้นหมายตกใจก็ลองกดอัปเดตไดรเวอร์ดูนะครับ มันก็จะทำให้อุปกรณ์นั้นใช้ได้แล้วก็เสถียรมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการอัปเดตไดรเวอร์นะครับใน Windows ของเรานะครับหวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ